สิบกว่านัดเป็น เก้า มมนะครับ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เคารพทุกท่าน
กระจายเกลื่อนเลยมีคนเจ็บฮะต้าอายุยี่สิบห้าปีอาชีพเลี้ยงไก่ชนโดนยิงขาขวากระสุนทะลุขาอีกคนก็คือมีนอายุสามสิบปี
เลขสี่ตัวนะคะ สี่ตัวสองชุดมา
นักบอลมืออาชีพนะฮะโดนยิงบริเวณขาขวาทะลุใต้เท้าแล้วก็มี
สี่ตัวมาสองตัวนะคะ พินิจพิจารณานะคะทุกท่าน
กระสุนเข้าบริเวณน่องขวาด้วยส่วนแจ็คอายุสี่สิบปีโดนกระสุนผ่าแผ่นหลังด้านซ้ายหลังจากเกิดเหตุเนี่ยผู้เสียหายทั้งหมดแจ้งความไว้ที่สภ.รัตนาธิเบศรครับแต่ว่าล่าสุดนั้นคนที่ถูกยิงทั้งสามรายเดินทางเข้ามาร้องขอความเป็นธรรมกับคุณโชคอนันต์โลกฤทธิ์ภูวดลหรือว่าเสี่ยเป้บางกรวยนะครับเพราะว่าเกิดตั้งแต่สิงหา
วันที่สองเดือนหนึ่ง หกแปด เลข สี่ตัว มาสองตัว
กันยาตุลาพฤศจิกาธันวาอุ้ยร่วมห้าเดือนแล้ว
ข้ามปีแล้วนะ
เออยังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใดคือตัวของเอ่อตำรวจที่มีการแจ้งความไปเนี่ยก็ยังไม่มีการติดต่อกับผู้เสียหายแล้วก็ไม่ได้ให้ใบแจ้งความหรือเอกสารกับคนเจ็บเลยนะครับก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรมเพราะว่าเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยกลัวว่าฝั่งผู้ต้องหาจะเป็นผู้มีอิทธิพลแล้วไปลับหลังกับตำรวจหรือเปล่าเพราะดูแล้วเนี่ยเหตุการณ์อุกอาจขนาดนี้สี่เดือนผ่านไปทำไมไม่คืบหน้าต้าซึ่งเป็นหนึ่งในคนเจ็บนะครับบอกว่าตอนเกิดเหตุตอนนั้นกินข้าวอยู่ที่บ้านหลังจากนั้นมีโทรศัพท์เข้ามาบอกว่าฝั่งเสือปุ่นมีเรื่องมีเพื่อนโดนไล่มาก็เลยออกไปดูเพราะอยากรู้ว่า
สี่ตัวมาสองตัวนะคะ มีสองชุดค่ะ มี สองชุด ชุดแรก ห้าเจ็ดหนึ่งเก้า ห้า เจ็ด
ใครที่มันมีเรื่องกับเสือปุ่นถ้ามีปัญหากันจริงเนี่ยจะให้ทั้งคู่มาคุยกัน
หนึ่งเก้า ชุดที่สองคือสี
หลังจากนั้นก็เจ่อเพื่อนเสือปุ่นที่ถูกไล่มา
หก ศูนย์แปด
แล้วก็มานั่งคุยกันสักพักหนึ่งก่อนจะแยกย้าย
นี่เลยค่ะ
จังหวะตอนที่จะแยกย้ายนี่แหละจู่ๆเก๋งสีขาวขับผ่านมาเปิดกระจกแล้วรัวกระสุนใส่ในจังหวะที่ไม่มีใครตั้งตัวนะครับตอนนั้นเขาก็เลยโดนยิงบริเวณน่องด้านขวาอยู่โรงพยาบาลเจ็ดวัน
ด่วนด่วนค่ะพินิจพิจารณานะคะ
ต้องรักษาตัวนานนับเดือนตอนนี้ยังงอขาไม่ได้คุกเข่าก็ไม่ได้เดือดร้อนหนักนะครับเพราะว่าเขาเลี้ยงไก่ชนเป็นอาชีพเนาะตอนยิงเนี่ยก็ออกไปทำอาชีพตัวเองไม่ได้เนี่ยขาดรายได้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็ไก่ที่เลี้ยงไว้ตายไปสิบกว่าตัวยกเลิกการรักษาเพื่อไปดูไก่ก่อนตอนนี้รู้สึกไม่ปลอดภัยเพราะยังหวาดระแวง
เดี๋ยวยายสิลง ลงเลขกำลังวัน พร้อมเลขเด่น เลขเด่นก็ แปดหกสามบวกหนึ่งอะค่ะ เท่ากับ สี่ ห้า หก
ไอ้คนดำเนินไอ้คนที่มันยิงอ่ะยังไม่ถูกดำเนินคดีไงเขาบอกว่าหวาดระแวงถึงขั้นไม่กล้าขับมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านเพราะกลัวว่าจะโดนคนก่อเหตุมันย้อนกลับมาเอาถึงตายฮะส่วนฝั่งของเสี่ยเป้มองว่าคดีนี้อุกอาจมากเป็นการกราดยิงในที่สาธารณะและผู้ต้องหาเนี่ยเหมือนกับการ
นี่เลย เลขกำลังวันพฤหัสนะคะ เลข กำลังวัน พฤหัส
เหยียบจมูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.รัตนาธิเบศร์ซึ่งตอนนี้สี่เดือนผ่านกว่าๆผ่านไปยังจับตัวไม่ได้เลยฮะ
ไปสืบเขาไม่เก่งเหรอ
ห้าสองเก้าอันนี้ไม่พลาดค่ะ
วงจรปิดมันไม่ได้มีแค่ตรงนี้ฮะ เออตรงอื่นมันก็ต้องมีก็เลยอยากจะตั้งคำถามกับพนักงานสอบสวนว่า
ห้า สองเก้า
รู้เห็นเป็นใจกับคนก่อเหตุหรือเปล่า
อุ้ย
หก
อันนี้มันไม่ได้ตั้งคำถามเนาะ
อืม
มีคนถามนี่แหละ
สาม
เออหรืออาจจะรู้ตัวผู้ก่อเหตุอยูู่แล้ว
ศ นย์เจ็ด
และตำรวจไม่กล้าทำอะไรเพราะเขาเป็นผู้มีอิทธิพลหรือเปล่าตำรวจเนี่ยตั้งค่าเสียหายสองแสนนะครับ
นี่เลยค่ะ
ก็เลยอยากจะตรวจสอบด้วยว่าความยุติธรรมของคดีความความคืบหน้าเนี่ยอยู่ตรงไหน แล้วเดี๋ยววันนี้จะมีการพาตัวคนเจ็บทั้งหมดเนี่ยเข้าไปที่สภ.รัตนาธิเบศร์อีกรอบหนึ่งให้ช่วยรับการคุ้มครองผู้เสียหายทุกคนด้วย เพราะว่าตอนนี้ผู้ต้องสงสัย
เรียบร้อยแล
ไม่ได้ออกไปเดินดิ้นนะ
ว
แต่มีรถที่ต้องสงสัยเนี่ยมาขับวนเวียนวนเวียนอยู่แถวบ้านเขาตลอดเวลาเลย
พินิจพิจารณานะคะทุกท่านพินิจพิจารณา
ก็เลยรู้สึกไม่ปลอดภัยอยากจะให้ตำรวจเนี่ยให้ความคุ้มครองแล้วก็ให้ความมั่นใจ
ยายเสกก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เคารพทุกท่าน
เรื่องของชีวิตด้วยครับ
ของยายสิร่ำรวยร่ำรวยและมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ